你的眼眸充满了世界。
หากพูดถึงซีรีส์จีนอิงประวัติศาสตร์ ดราม่าโรแมนติก สำหรับคอซีรีส์จีนหลายๆคนคงรู้จักกับเรื่องที่เพิ่งจะจบไปอย่างเรื่อง เรียกข้าว่าคุณหนูอันดับหนึ่ง หรือมรสุมชีวิต และอีกเรื่องหนึ่งที่อาจเป็นที่รู้จักกันไม่มากนักในหมู่คนไทย แต่ก็เป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งในทวิตเตอร์ อย่างเรื่องวังเดียวดาย เป็นเรื่องราวความรักที่ซ่อนอยู่ใต้แผ่นดินในยุคสมัยของจักรพรรดิเจ้าเจิน อย่างที่กล่าวไปนะคะว่าทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์อิงประวัติศาสตร์ อีกทั้งธีมการแต่งตัวก็จะคล้ายๆกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแต่งหน้าที่นำเอาไข่มุกมาติดไว้บนใบหน้า ทำให้เรารู้ทันทีเลยค่ะว่าทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยดำเนินเรื่องอยู่ในราชวงศ์ซ่งแน่นอน ราชวงศ์ซ่งอยู่ในช่วงคศเก้าหกศูนย์ถึงหนึ่งสองเจ็ดเก้า รวมแล้ว สามร้อยสิบเก้า ปี หากเปรียบเทียบช่วงเวลาเดียวกัน ไทยยังอยู่ในช่วงทวารวดี ส่วนสุโขทัยสถาปนาขึ้นในช่วงปลายสมัยราชวงศ์ซ่ง มีคำพูดหนึ่งกล่าวไว้ว่า สุนทรียภาพของจีนโบราณมาถึงระดับสูงสุดในสมัยราชวงศ์ซ่ง ชื่อเสียงในด้านความซับซ้อนทางวัฒนธรรม รวมถึงความก้าวหน้าทางวรรณกรรม ศิลปะ แฟชั่น และการแต่งหน้าในสมัยราชวงศ์ซ่ง จะเน้นความสง่างาม ความปราณีต เป็นความสวยงามอันละเอียดอ่อน สะท้อนถึงสุนทรียศาสตร์ และบรรทัดฐานทางสังคมในยุคนั้น โดยการแต่งหน้าที่เป็นที่นิยมอย่างมาก คือการนำไข่มุกมาติดไว้บนใบหน้า หรือภาษาจีนเรียกว่า เพ่ยใต้เจินจู เพ่ยใต้ที่แปลว่าติดไว้ที่หน้าอก แขน ไหล่ หรือส่วนต่างๆของร่างกาย ส่วนเจินจู แปลว่าไข่มุก การนำสิ่งของติดไว้บนใบหน้าเป็นศิลปะโบราณอย่างหนึ่งที่เรียกว่าควาเตี้ยน ควาเตี้ยนเป็นศิลปะการตกแต่งแบบจีนโบราณ ซึ่งส่วนใหญ่ใช้สำหรับการตกแต่งใบหน้าของผู้หญิง โดยปกติแล้วจะทำจากทองคำเปลว แผ่นเงินเปลว ปะการัง ไข่มุก อัญมณี และวัสดุอื่นๆ และติดไว้ที่หน้าผาก แก้ม หรือขมับเป็นต้น ควาเตี้ยนเป็นที่นิยมอย่างมาก โดยเฉพาะในสมัยราชวงศ์ถังและราชวงศ์ซ่ง มักใช้ในงานแต่งงาน เทศกาล และโอกาสสำคัญอื่นๆ ความจริงควาเตี้ยนถูกค้นพบก่อนแล้วในสมัยราชวงศ์ฉิน ก่อนคริสตศักราช สองสองหนึ่ง ถึง สองศูนย์หก และค่อนข้างได้รับความนิยมในรัฐฉู่ตอนใต้ หลังจากสมัยราชวงศ์ฮั่น ฮวาเตี้ยนก็ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงราชวงศ์ถัง ก็ได้มีการนำเอาแมลงปอมาทำเป็นฮวาเตี้ยนอีกด้วย เรื่องราวนี้มีบันทึกไว้ในชานอี้ลู่ของเถากู่ในสมัยราชวงศ์ซ่งว่า ผู้คนในวังสมัยราชวงศ์ถังตอนปลาย จับแมลงปอด้วยแห เพราะชื่นชอบปีกสีเขียวของมัน จากนั้นแต่งแต้มด้วยสีทอง และทำเป็นกิ่งไม้และดอกไม้เล็กๆ ราชวงศ์ซ่งสืบทอดวัฒนธรรมการแต่งหน้านี้มาจากราชวงศ์ถัง แต่ว่าหากเราสังเกตจากรูปภาพดีๆจะพบว่าการแต่งกายของคนในราชวงศ์ถังค่อนข้างออกแนวฉูดฉาด มีสีสัน และมักใช้ทองคำหรือเครื่องเงินเป็นเครื่องประดับ แต่ผู้คนในราชวงศ์ซ่งไม่ชอบความงดงามเช่นนั้น ผู้คนในสมัยนั้นชมชอบความงามอันสง่าและเรียบง่าย ดังนั้นผู้คนในราชวงศ์ซ่งจึงละทิ้งการใช้ฮวาเตี้ยนแบบเดิม และหันมาใช้วัสดุอันล้ำค่าอย่างไข่มุกแทน ผู้คนในราชวงศ์นี้เชื่อว่าไข่มุกเป็นอัญมณีที่อ่อนโยนและสง่างามเป็นธรรมชาติ แต่เนื่องจากไข่มุกในสมัยนั้นเป็นสมบัติหายาก และเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ยังไม่มีการเพาะพันธุ์เหมือนปัจจุบัน ดังนั้นไข่มุกจะใช้ได้เฉพาะกับสตรีชั้นสูงและคนในราชวงศ์เท่านั้น อันดับของการแต่งหน้าจะใช้วิธีการที่เรียกว่าแซมป๋ายเจินจูจวง คือการแต่งหน้าแบบขาวสามส่วน โดยจะทาแป้งสีขาวที่หน้าผาก สันจมูก และคาง เพื่อให้หน้าดูสว่างขึ้น แล้วประดับไข่มุกลงไป พูดง่ายๆก็เหมือนเป็นการทาไฮไลท์ในปัจจุบันนั่นเอง โดยสรุปแล้วคอนเซปต์ของราชวงศ์ซ่งคือความกระชับและความเรียบง่าย แต่สำหรับราชวงศ์หรือชนชั้นสูงเพื่อแสดงถึงฐานะของตนย่อมต้องแตกต่างกว่าคนอื่น เรามาดูตัวอย่างภาพของฮองเฮาในราชวงศ์นี้กันนะคะว่ามีการติดไข่มุกกันอย่างไรบ้าง ฮองเฮาลำดับสาม เฉาฮองเฮา กลางหน้าผากจะมีไข่มุกขนาดใหญ่ ล้อมรอบด้วยไข่มุกเม็ดเล็ก สิบสอง เม็ด บริเวณข้างแก้มจะมีไข่มุกขนาดใหญ่เรียงกัน เก้า เม็ด ล้อมรอบด้วยไข่มุกขนาดเล็ก และบริเวณลักยิ้ม มีไข่มุกขนาดใหญ่ข้างละเม็ด ล้อมรอบด้วยไข่มุกเม็ดเล็ก ฮองเฮาลำดับเจ็ด เจิ้งฮองเฮา หน้าผากใช้ไข่มุกสองเม็ดติดเป็นรูปทรงน้ำเต้า ส่วนขมับใช้ไข่มุกเจ็ดเม็ดเรียงกัน ส่วนหางโค้งเล็กน้อย และมีไข่มุกเล็กๆล้อมรอบ บริเวณลักยิ้มติดไข่มุกหนึ่งเม็ดอย่างละข้าง ฮองเฮาลำดับเก้า อู่ฮองเฮา กลางหน้าผากและขมับติดไข่มุกสี่เม็ดเรียงเป็นรูปเพชร ในส่วนของลักยิ้มติดไข่มุกหนึ่งเม็ดอย่างละข้าง ฮองเฮาลำดับสิบ เซี่ยฮองเฮา กลางหน้าผากใช้ไข่มุกห้าเม็ดติดเป็นทรงหยดน้ำ บริเวณขมับใช้ไข่มุกสองเม็ดติดเป็นรูปทรงพระจันทร์เสี้ยว และบริเวณลักยิ้มติดเป็นรูปดอกไม้ใช้ไข่มุกขนาดใหญ่ล้อมด้วยไข่มุกขนาดเล็ก ฮองเฮาลำดับที่สิบเอ็ด หลี่ฮองเฮา กลางหน้าผากใช้ไข่มุกสองเม็ดติดเป็นรูปทรงหยดน้ำ ส่วนขมับใช้ไข่มุกสามเม็ดเรียงกัน ลักยิ้มติดไข่มุกหนึ่งเม็ดอย่างละข้าง ความจริงนอกจากไข่มุกแล้วนะคะ สตรีในสมัยราชวงศ์ซ่งยังนิยมใช้กลีบดอกพลัมอีกด้วย เมื่อวางบนหน้าผากเนี่ยมันก็จะเหมือนกับดอกพลัมที่ร่วงลงมาแปะอยู่บนหน้าผาก ทำให้หน้าผากดูมีระดับและความสวยงามขึ้นนั่นเองค่ะ